เพราะมันเบาดีอะไรดี ค่าใช้จ่ายน้อย วันก่อนผมมากับเพื่อนผมเอาเรืออลูมิเนียมมาน้ำมันไปกลับรู้ไหมเท่าไหร่ สามสิบลิตร
เอาโดนแล้ว
อ่ะกูรู้แล้วว่าอะไร
อะไรอ่ะ
ตัว
ใช้ได้ใช้ได้คันใช้ได้เส้นดี ตึงมือ
เราว่า
กินกลางน้ำนะครับ
ไอ้กอก็กลัว
กินกลางน้ำกินราวๆสัก
ไปยันอยู่น้ำ
น้ำยี่สิบได้
แต่น้ำมันไปกลับสามสิบลิตรนะเรืออลูมิเนียมอะ
ต้องเตอะไหมหรือไม่ต้องเตอะ
ไม่ต้อง
เครื่องยี่ห้าแรงนึงนะ
เบาๆเก็บสบาย
เรืออลูมิเนียม สี่เมตรยี่
ไอ้ดอซะแล้ว
ยกแล้วนะครับ
อะไรอ่ะ
ดอ
เอา
ยกแล้วนะครับ
ไอ้เหี้ยมันวูบลงไปเลย
อืม อืมอืมลูกปลานะฮะ
ตายแล้วเหรอ
สากพี่แดง
ตาก ตากหรือเปล่า
ดูคันที่ลงนะครับ
กันอีกแล้ว
ลงสวยอะลงถึงโคนอืมวิ่งไม่ออกวิ่งไม่ออก
เดี๋ยวต้องเอาขึ้นมาดูแล้วมาที่สามว่าเบ็ดกูหายหมดหรือยังลงเหยื่อเปล่าหรือเปล่า
วิ่งไม่ออกนะครับ
ไม่ตะโดน
เอาตัวนี้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวที่แล้ว
เอาดิสอดไส้สลิงด้วย
ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวที่แล้วหน่อยนะครับ ไม่มีใครจะถ่ายคลิปให้คุณเลยเหรอ
เฮ้ยพลาวพลาว
ตา
อะไรก็
โอ
อ๋อ
โอ้ยเกี่ยว้เกี่ยวเกี่ยวหลังครับเกี่ยวหลัง
ย ไม่ใหญ่กว่าตัวที่แล้วนะฮะ
มีรอยอ่ะ
อินซีเหรอ
มีที่ไหน
อ๋อ
โอ้โห
โลออกแล้วลูกปากนิดนึง
ตา โอ้ตาโอ้ ใช่เหรอ ใช่เลยอย่างนี้ต้องไง นอนไปหน่อย
ต้องลากใช่ไหม
เอออย่างนี้ต้องลากหน่อยไอ้ที่อย่างเงี้ยมาดัดหัวอย่างเงี้ย ลาก นิ่งจิบอย่างนี้ไม่ต้องถามเลยว่านิ่งนั่นนี่ ถ้าหนักมือมาหน่อยนี่คือแบบ ไอ้ดอ ถ้าหนักมือมาแบบเบียดแบบตีตีใส่เราดองอยู่อะ หายยังก็เหยื่อ ยังอยู่นะ
ไม่ได้แดกกูหรอก
เออกูบอกแล้วไอ้ซาก
ยาวเชียว
ตายแล้ว
แล้วว่าซากไอ้เหี้ยนี่ดูนี่เหยื่อกูอยู่ในปาก
อะไรเนี่ยฮะติดหางมั่งติดรูขี้มั่งฮะ
โอ้โหเจ็ดแม่จะเป่าคาถามาหาลักษาแน่นอนเลย
หายอี
โอ้ย
เกือบด้วนนะฮะ